สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะเพชรมหาชนวันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้
ทรงบ๊อบค่ะ
ลูกค้าชื่ออะไร
มณีค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
ห้วยขวาง
ติดตาม YouTube ช่างใหญ่มานานยัง
โห เป็นเดือนแล้วค่ะ
เป็นเดือนแล้วเหรอจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรครับวันนี้
ก็ทรงบ๊อบ
บ๊อบใช่ไหม
ค่ะ บ๊อบแล้วข้างหลังฟู
ข้างหลังเนี่ยไถทิ้งเลยไหมข้างหลังเนี่ย
จ้ะจ้ะ
มันร้อนนะ
จ้ะ
จะยกทุยนะ
จ้ะ
ด้านข้างเอาทัดหูไหม
เอาทัดเขาเอา
เอาเปิดหูหน่อยไหมหรือจะทัดไปเลย
คือไม่เอาสั้นอ่ะคือ
เอาปิดหูนะ
หมายว่าหยิบไปอย่างนี้ได้ไม่รู้จะพูดยังไง
ทัดได้โอเค รู้แล้ว แสกข้างนี้นะ ได้ไหมแสก
อ่าค่ะค่ะค่ะ
อ่ะผมหมดแล้วครับ ผมฉากขึ้น แล้วผมก็จะใช้นะครับเจ้าปัตตาเลี่ยนครับ ไถขึ้นไปเลยด้านหลังนะ ไถไปเลย มันชอบยาวใช่ไหมไถขึ้นเลย ไถขึ้นเลยไถไปถึงกลางใบหู กลางใบหูเลี้ยวออก ยกผมย้อนทิ้งออก ตัดทิ้ง แต่ง คมลงครับฟันปลาสับ บางหน่อย ใช้ทอยตรงนี้อาจจะไถไม่ได้จะไถก็ได้ไม่ไถก็ได้นะ ไปคุยกับลูกค้าเอาไม่มีความแน่นอนนะ ไปออกแบบเอา แต่ปกติตัดผมที่ไหนลูกค้า
ก็ไปทั่วเลยค่ะ
มั่วซั่ว แบ่งผมนะครับยกขึ้นมาเลยผมยก90องศานะ90องศาแล้วตัดเลย ยก90องศาตัด ผมยกขึ้น135องศาแล้วตัดเลย แบ่งผมจีบส้มตัด แบ่งผมจีบส้มแล้วตัด ผมจะให้ เลย สี่แยกห้วยขวางไปเลยความทุย ไม่ต้องเรียกร้องกันบ่อย ดีไหมลูกค้า
เอาให้คนตะลึงเลย
แค่นี้คนเขาก็จะวิ่งหนีแล้วเห็นทรงผม มันกระเซาะกระเซิงไป
จะได้พาคนมา เพื่อนเยอะนะคะ
แล้วไอ้ห้วยขวางนี่เจ้าอะไรนะครูกายแก้วไปอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
ไม่ฉันอยู่คอนโดฉันก็เพิ่งมาอยู่
เห็นไหมที่นั่นน่ะ
ไม่เห็นแล้วเพราะ
ไม่เห็นแล้วเขาย้ายไปแล้วนะ
บ้านอยู่ท่าพระเขาซ่อมอยู่
ครับ
อยู่ไอ้ห้วยขวางชั่วคราว ซ่อมเสร็จแล้วล่ะทำนิดหน่อย จะย้ายไปอยู่ท่าพระละ
จากท่าพระจะย้ายไปหรือย้ายมา
จะย้ายไปท่าพระเดอะมอลล์ท่าพระ
จะย้ายไปทำไม จะย้ายไปทำไม
ก็บ้านอยู่นั่นค่ะ
อ๋อเหรอเขามา
แต่นี่ที่นี่มาอยู่แบบรอซ่อมบ้าน
อ๋อ ตัด แนวขวางซิกแซกไปเลย ยกขึ้นมา ยกแนวตั้งแล้วตัดรัวๆเลย สับฟันปลาให้มันบาง ตัดซิกแซก ข้างหน้าเอาสั้นขึ้นมานิดนึงนะ ประมาณสัก ปลายจมูกพอไหมหรือจะเอาขึ้นมานี่เลย
อยู่ที่ช่างใหญ่
ดมคิดเองแล้วกัน
ดูให้ละกัน
ผมตัดพอดีตัดประมาณกลางหางจมูกนะ ถ้าตัดสั้นมากก็หน้าบานอ้วน ถ้ามันยาวลูกค้าบอกว่ามันยาวไปก็ค่อยขยับขึ้นอีกนะ จะบอกลูกค้าก่อนนะว่ามันจะสั้นเกิน ลูกค้าไม่กล้าตัดสั้นหรอกเชื่อผมเลย เขาก็กลัวเหมือนกัน ยังไงก็ต้องคุยกันก่อน โน้มผมไปข้างหน้า ความยาวเท่าไหร่5 นิ้ว 6 นิ้ว ตัดไป แสกกลาง โน้มผมไปหน้าแล้วตัดเล็กแซกเลย เป้าหมายเลย ทัดหู ไปข้างหน้าตัดเลย มาข้างหน้าแล้วตัดเลย โน้มให้ผมมัน มาข้างหน้าให้ผมมันเกิดการเดินทางจะได้ยาวๆ คุยจะได้ไม่หาย จับ upside down ขึ้นมาเช็คเลย ยกขึ้นมาตัดไปปลาย ผมชอบตัด ซอยผมสีแบบนี้นะ มันดู เหมือนของหายาก
คือไม่ยอมเลยค่ะไม่เอาเลย
ดีแล้ว มันดูเหมือน มันเป็นสีที่แบบ ไม่มีใครเขาทำกัน สีธรรมชาติ
ย้อมเสร็จปุ๊บก็ต้องย้อมเร็วขึ้นเร็วจะตาย
ดูเชือก ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นแล้ว ก็เห็นโคนผม
ข้างๆนี่ก็ตัด ข้างๆตัด แล้ว back scissor ไป back scissor ไป
เออฉันก็ไม่เข้าใจนะไอ้ตามร้านมันชอบจับฉันเสยตลอดเลย ฉันก็บอกว่าบ๊อบบ๊อบมันก็เป็นเสยที
ก็บอกเขาไปดีว่าฉันไม่ใช่มะม่วงนะ
เออ
จะมาจับฉันเสยอยู่เรื่อยเลย
เสยตลอดเลย เขาพอรำคาญผมฉันหนักผมฉันเยอะ มันก็เลยเสยเลย
เหรอ จะถามสุขภาพเจ๊สักคำไหมว่าเจ๊จะให้เสยไม่เสย
ฉันถึงจะต้องหนีมันเนี่ย
เหรอไม่กลัวเขารู้เหรอ
เขารู้ก็เดี๋ยวจะไปโชว์ให้เขาดู
เหรอจะไปขยี้หัวใจเขาเหรอ
ให้เขาดูว่ารีบบ๊อบได้นะ
อืม แล้วคนที่ตัดเนี่ยอายุเท่าไหร่
ซึ่งเขา แต่เขาก็มีอายุแล้วล่ะ50 กว่าแล้วล่ะ
ทำไมเขาไม่ตัดผมให้เจ๊ผมบอกผมว่าอะไรเหตุผล
เออเออใช่เพราะอะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลย
เอาเขาไปถามเขาหน่อยสิ
เออนะ
เขาไปถามเขา
ฉันก็บอกบ๊อบบ๊อบมันออกมา
เขาก็ตัดแต่ทรงเสย
ก็เสยมั่งทวิกกี้มั่งอะไรก็ไม่รู้
เหรอ เขาตัดตามใจตัวเองหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ เขาเห็นผมฉันละมันเที่ยวเฉือนเอาเฉือนเอา
เหรอ เหรอ
เขาบอกผมมันเยอะ
อืม
เขาก็เลยกล้องเลย
เขาก็เลยตัดตามใจตัวตามใจช่างอีก
ก็เลยใส่ใหญ่เลย
อะไรวะ มาไอ้ป๊อปทุยตัดง่ายจะตาย แต่เขาไม่ตัดให้ก็เท่านั้นแหละหมด จบกัน มาดูด้านข้าง ผมตัดพอดีติ่งหูเนี่ย back scissor
นี่ก็ต้องเลี้ยงให้มัน จนข้างๆนี่อยากมันก้อนเอาฉันแบบเปิดหูไปเลยไง
เหรอแล้วกลับไปนอนร้องไห้ไหม
ฉันน่ะกลัวกลัวไอ้ตรง ไม่ร้องค่ะ
เหรอ
แต่ว่า
รุ่นนี้แล้ว
อืม เราก็ไว้ใหม่ไงเราก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ไว้มาอีก แล้วก็ย้ายร้านเลย
อ๋อแน่นอน เราก็เลี้ยงพยายามเลี้ยง
black scissor เข้าไปให้มันบาง
เลี้ยงจนข้างๆมันยาวออกมา
มันหนา ครับ black scissor เข้าไป
กี่เดือนถึงจะมาใหม่ได้ฮะ
3 เดือน90 วัน
3 เดือน
ให้100วันไปเลย บางคน6 เดือนอ่ะ มาทีแบบ
เหรอโอ้แต่
ไม่เห็นทรงผมแล้ว
ผมนี่ยาวเร็ว
เนาะ
3 เดือนก็มาได้ ผมมันก็เยอะ
ตัดตรงๆไปเลย45 องศาตัด หนาก็จับ black scissor ไป black scissor บีบให้มันบาง ให้มัน slope รับเข้ากัน ดูมันหนาแล้วสไลด์ออก ดู black scissor เข้าไป stroke cut เข้าไปได้ แอบดูซ้ายขวาความยาวเท่ากันไหมเนี่ยดึงดู ซ้ายขวา ดูซ้ายขวา แล้วก็อะไรตรวจดูซ้ายขวา หน้าตรง มันเท่ากันแล้วก็ผ่านเลย สไลด์บางเลยดิ งุ้มไปข้างหน้าให้บาง ตรงนี้อย่าสั้นนะจุดมงกุฎเนี่ย ต้องมีความยาวเท่าไหร่นะ6 นิ้วนะ มันถึงจะทิ้งทุยไปถึงห้วยขวางได้นะถ้าเราไปตัดสั้นน่ะเหลืออยู่4 นิ้วเนี่ย
ถึงเยาวราชเลย
มันจะถึงอยู่แค่ศาลอาญารัชดาเนี่ย มันไปไม่ถึงห้วยขวางนะ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณให้มันแม่นนะ ลูกค้าอะไร ผมเยอะขนาดเนี้ย ถ้าตัดไม่ได้ทุยก็เหนื่อยต้องไปเรียนใหม่นะ พอไหมปานิเสก ข้างหน้าได้ยกโคนนิดนึงนะ พอหลังมือดันดูความทุยเนี่ย หวีลงมาเนี่ย สีมันอาจจะอะไรคืนขาว ขาวทองไปหมด แต่เราก็ต้องหาให้ได้ความทุย
สีมันจะเปลี่ยนไปนะเรื่อยนะบางทีก็ขาวหมดเลยบางทีก็ขาวเหลืองๆอะไร
มันแล้วแต่รัฐบาลครับถ้ารัฐบาลเปลี่ยนก็อาจจะเปลี่ยน
มันอยู่ที่แชมพู
ใช่แชมพูด้วย รัฐบาลด้วย แบ็คซิเซอร์ไป ท้ายทอยเราจะเอาให้สั้นกว่านี้ก็ได้แต่ต้องให้ลูกค้าสั่งนะครับด้านหลังลูกค้า เห็นความทุยของบ๊อบไหม อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ ความทุยไหมเนี่ยข้างหลังเจ้าสั้นกว่านี้ก็บอก
ไม่พอดี
โอเคจะยุให้สั้นกว่านี้ก็ไม่เอานะลูกค้ารู้ทัน รู้ล่วงหน้าแล้ว ก็มี
สั้นๆเดี๋ยวมันจะได้ยาวเลยจะได้มาซอยใหม่
ว่า3 เดือน ไปตัดบ่อย เมื่อวานก็มาคนหนึ่งนะจะให้ตัดผมไม่ตัดให้ มันสั้น
อ๋อสั้นแล้ว
ตัดไปเดือนนึงแล้วอยากจะตัดอีก
อ๋อ
ผมก็เลยไม่ตัดให้ไล่กลับบ้านเลย มันตัดไปแล้วมันไม่สวย
แล้วเราได้ลงนี้ดัดได้ไหม
ใช่ครับ
แบบไม่ต้องหยิบเนาะ
ใช่แล้วมันเป็นสปริงหน่อย
อย่างนี้เป็นคราวหน้ามาซอยแล้วดัดเลย
ครับ
ซอยดัดที่เท่าไหร่ก็ ดัด
4,000ครับ
ทั้งหมดเลยนะ
ครับ
เรื่องการไม่พอ
ครับ
คราวหน้า
ได้ยกคน
เออ ถามนิดนึง
เยอะๆเลยครับ
แล้วมันนี่เหมาะกับทรงนี้ไหมหรือว่าเหมาะกับทรงไหน
เหมาะตรงนี้ครับ
นะเหมาะนะ
เหมาะที่สุดเลยครับ
เดี๋ยวเพื่อนต้องบอกให้พาเข้ามา
ครับเพื่อนนี้เท่าไหร่อ่ะ
ก็รุ่นเดียวกันนะคะ
เท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่
60 กว่า
ฮะ
60กว่าเนี่ย
69
60กว่าเนี่ยมีหลายคนนะเพื่อน
เหรอ ผมว่า ให้เขามาดีกว่าไหม
ทำไม
ก็ ดูแลลูกตัวของลูกค้าก็ปวดขาไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวเขาปวดขาอีก ให้เขามาเองดีกว่าบอกเบอร์โทรแค่นั้นแหละ
เออใจบอกเบอร์โทรก็โอเคแล้วขนาดฉันยังมาได้เลย
เออ ใช่
ขนาดฉันมาโทรได้เลย
อืมให้ลูกหลานพามา
เออ
แต่วันนี้ลูกหลานไปไหน
โอ้โหลูกที่สี่คนจ้ะ
ไปไหนหมดอ่ะทำงานหมดแล้ว
แต่ฉันชอบไม่ฉันชอบไปไหนมาไหนคนเดียว
เหรอ
ฉันชอบช่วยตัวเองอ่ะ
ไม่ชอบให้ใครมายุ่งใช่ไหม
เออไม่ชอบรบกวนใครอ่ะ
อืม
ไม่ต้องก็ต้องทำงาน
ดีแล้วดีแล้ว
เออเขาก็ให้เงินใช้ก็พอแล้ว
ครับ
เลยไปรบกวนเขาเลย
ครับ
ไม่มีอะไรยังไม่โทรไปหาเขาเลย
เหรอเกรงใจลูกเหรอ
เออเขาแหม บางทีเขามาหาเรานะเขามาพาเราไปกินข้าว
ครับ
เดี๋ยวรับโทรศัพท์เดี๋ยวโอ้โหตายรับไม่หยุด
เหรอ
เราก็จะโทรไปทำไม
อืม
ไม่มีอะไร เขาก็ให้เงินใช้เรียบร้อยแล้วก็ ไม่มีเรื่องราวเลย เขายังบอกเลยโอ๊ยแม่ทำไมแม่เอาไปใช้อ่ะทำไม เขาแบบให้เราบัตร ATM ไปรูดไง
ครับ
เห็นเขาเห็นยอดเงินก็ยังอยู่
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าอยากกินอะไรกินอยากซื้ออะไรซื้อเลยแม่
เขาเห็นว่าแม่ใช้เงินไม่เป็นหรือเปล่า
เขาเห็นเราแบบไม่ค่อยจะกดมาใช้ไง
อืม เลยยกโคนเลยม้วนปลาย
อืม
ให้มันแน่นๆนะ ถ้าอยากให้แน่นก็อะไรใส่อะไรใส่โฟมใส่มูสนะ
แต่ลูกก็ดีอ่ะสี่คนให้เงินทุกคน
ดีทุกคนไหม
ดีดีทุกคนอ่ะ
ดีทุกคน
ดีคนละแบบ
ดีคนละแบบ
ลูกชายคนเล็กอะให้ตังค์เดือนหนึ่ง30,000
ครับ
มันไม่ใช้ไม่หมด ก็บอกว่าใช้ไปเลยแม่ เหลือแม่คนเดียวพ่อก็เสียไปแล้ว
เหรอ เขา
ก็เขาก็เลยให้เราเยอะเลย
ครับ เขาจะรับคนเดียวเต็ม
เออไม่ต้องยุ่งกับพ่อแล้วพ่อมันเรียกสมบัติไปแล้ว
ๆอ๋อ เลือกสมอลเล่ไปแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
ครับ
ตรุษจีนนี่ให้100,000เลย
ครับ แล้วก็ไปทำอะไรเนี่ย
นะ
แล้วก็ไปทำอะไร
อะไรนะคะ
เอาเงินไปทำอะไรแสนนึง
ไม่ใช่พูดถึงเขาให้แม่
ก็ใช่เอาไปทำอะไรแสนนึง
ไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ฝากไว้เฉย
เฉยๆเออแบงค์ใหม่ๆปึกเลย
ครับ เออเอาไปแจกคนจนเลยนะ
โอ๊ยก็ใช่ก็เมื่อกี้ฉันให้โอ๊ยอียายคนนั้นยิงนะเดินก็งแงค่ะ เขาไม่เอา
เหรอ ก็แจกใครจนๆก็แจกไป
เออฉันก็เจอใครฉันก็100
ข้างหน้าชอบ
ไม่ได้ให้เยอะ
ข้างหน้าชอบจะย้อยไหมเอาไว้กันแดดไหมหรือจะเสยไปหลังบ้านให้หมดเลย ย้อยนิดนึงเออ
แล้วแต่ช่างดีกว่า
ไม่น่าถามเลย
แล้วแต่เห็นเหมาะสม
แล้วแต่เหมาะสม ท้ายทอยตรงไหนที่มัน หนาๆตรงนี้หลังใบหูก็ดิฟออกดิฟออก เคลิ่งออกเอาหวีมาเคลิ่ง ผมฉีดสเปรย์ได้ไหม
ได้ มันจะได้อยู่นานหน่อยจะได้สวยนาน
จะเอากี่ปี
เอาแค่วันนึงก็พอแล้ว
โอเควันเดียวก็พอ
เออแล้วก็นอนตื่นมาก็พรุ่งนี้เช้าแล้ว
ท้ายทอยก็สับให้มันบางหน่อยเนี่ยท้ายทอยเนี่ย พอต่อตรงนี้ก็สับ deep cutting มัน อย่าให้มันเป็นคลื่นเป็นขั้น เป็นหน้าที่ของกรรไกรนะตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อจะประสานรอยร้าว นะ
มีรอยแยกว่ะ
ประสานรอยแยก
รู้ไหม
แตกแยกความสามัคคี
ไม่เอานะรอยแยกไม่เอา
แล้วก็พอย
นานาชาติ
ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ เดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่จองคิวเข้ามาไม่ต้องถามนะว่าร้านเปิดกี่โมง ช่างใหญ่ไม่ได้อยู่ร้านทุกวัน จะทำอะไรก็แล้วแต่สอบถามโทรศัพท์เข้ามา ช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอหมดแล้ว ทุกช่องทางเป็นหน้าของช่างใหญ่นะใส่แว่นถือกรรไกร 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะ ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยนะพหลโยธิน 52 หาไม่ยาก ขี้เกียจขับรถก็นั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่
ถ้าดินมาไม่ได้นะ
มันยังขุดแล้วเจอเนี่ยขุดเจอเสาเนี่ย
แล้วถ้ามันมาได้ถึงไหนเนี่ยจะได้
ถึงแค่คูคตครับ
อะไรนะ
BTS สายสีเขียว ถึงแค่คูคต แต่ว่าไม่ต้องไปลงคูคตให้ลงที่สถานีสะพานใหม่นะ เพราะช่างใหญ่อยู่ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะ
ต้องการแท็กซี่มาเหรอลูก
นั่งแท็กซี่มาอายุมากขาไม่ดีไม่นั่งรถไฟฟ้าหรอกมันปวดขา ขี้เกียจเดิน
3 เดือนก็มาทีนั่งเถอะ
ครับ รถไฟฟ้ามันไม่เหมาะคนแก่มันเหมาะวัยรุ่น ไดย้ำตรงไหนไม่สวยก็ไดย้ำนะ ไดย้ำให้มันแน่นๆหน่อย แต่ถ้าดัดมันก็จะไดแน่นมากกว่านี้อีก นะ ใส่แว่นก่อนจะทรง คือโกยมาหลังบ้านโกยมา โกยมายกมา เอาสเปรย์ ไม่แข็งมากนะอ่อนๆแล้วกันนะ หรือจะให้แข็งปึ๊กไปเลย
ไม่ต้องเดี๋ยวไม่ธรรมชาติ
อยู่ถึงตี 3เลยไหม
เดี๋ยวไม่ธรรมชาติ
จอธรรมชาติอีก ยี เอานิ้วยีก่อน แล้วมีคนเขาดูเยอะไหมเนี่ยเดินไปเนี่ย มีคนดูสีผมเยอะไหม
โอ้ย มันก็ ยังไงเราก็ไม่ได้สังเกตถ้าเราก็สังเกตตัวเองอะเดินให้ดีมองทางเราไม่ไปมองใครคนอื่นหรอก
มองทาง
มองทางจะเอาตัวไม่รอดอยู่
ว่า ตัวเองจะล้มหรือเปล่าใช่ไหม
จะไปมองชาวบ้านก็มัน ไม่ใช่หนุ่มๆนี่จะได้เหล่ยิงเลย
แล้วจะมองหนุ่มๆอยู่เหรอ
เราไม่ใช่หนุ่มๆจะได้เหล่ไปเหล่มามองสาว
เปิดใจคุยผู้ชายไหม
โอ้ ลูกชายฉัน50แล้ว
โอเคเอาหลับตาไว้ จับมา ดึงดึง
อายุอย่างนี้จะไปหาใครมาให้เราเดือน30,000 20,000บางคนก็ ลูกสาวก็ให้20,000นะ10,000แล้วจะไปหาใครให้อย่างเงี้ย
หาคนมาช่วยใช้เงินไง
เออ หาคนมาลูกมันไม่ให้เงินเราเราก็แย่แล้ว
ก็จบแล้วใช่ไหม
อืม ใครจะโง่
โอเค ใครจะโง่ใช่ไหม
อืม
เลี้ยงผู้ชาย ไม่ไหวอ่ะ
บ้าตาย
หลับตาไว้ เซตให้มันอลังการให้มันเบื้อๆไป เป็นผู้ใหญ่เบื้อๆไป อย่าไปเซตอะไรที่มันธรรมดานะ
อืม
เซตให้มันมีกระงอไว้ให้มันมี volume มี curve ไว้ ทำบ่อยๆแล้วก็เกิดความชิน
เอาแบบให้คนก็ ให้ฉันพาเข้ามาเลย
ไม่ต้องบอกเบอร์ก็พอ
พูดถึง
เอาตัวเองให้รอดก่อน
เขาจะเรียกให้พาไงแต่เราจะบอกเขาไม่ต้องเอาเบอร์ไปแล้วกัน
เดินน่าจะไม่ไหว โค้งๆหน่อย
อืม
ซูมมาใกล้ๆหน่อยซูมมาใกล้ๆ
ทำผมสวยดูสิหน้าอะไรดีขึ้นเลย
ได้พี่
หายแก่ไปนิดนึง
เหลือเท่าไหร่40
น้อย น้อยไปหน่อย เอา60ก็พอ
เหรอ รับเบี้ยยังชีพนะคนแก่มัน
ไม่รักมาตั้ง ตอนนี้700แล้ว
ข้างหลังเป็นไง
งาม
พอกลับบ้านได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับลูกค้าครับบ๊ายบาย